วันนี้ผมจะมารีวิวไอ้ Dunk Low Rabbit Year อะไรเนี่ยแหละครับ จำชื่อไม่ได้นั่นแหละ เดี๋ยว เปิดมาพร้อมๆ
Year of Rabbit
Year of Rabbit เราเปิดพร้อมๆกันนั่นแหละ เพิ่งได้มา จะมารีวิวให้ดู ว่าจะเป็นยังไง
ออกมาสักพักแล้วแหละ
ออกมาสักพักแล้วแหละใช่ ออกมาสักพักแล้ว แล้วปีกระต่ายด้วย ปีกระต่ายก็คือแบบ น่าเก็บสะสม อ๋อ น่าเก็บสะสม กล่อง อ๋อ กล่องมันมีพลาสติกข้างใน
กล่องจะมีพลาสติกข้างใน
อ๋อ มีพลาสติกข้างใน
เป็นรุ่นของเขา
โอ้ มีกระต่าย มีพลาสติก เว้ย มีพลาสติกหุ้มข้างนอก ด้านข้างกล่อง ด้านหน้า แล้วจะมีภาษาอะไรนะ ญี่ปุ่น เกาหลีนั่นนะ
อืม
นี่ ปีอะไร
2023ไง
2023
ปีนี้ของปีนี้
ปีนี้ กระต่าย
ตัวของปีนี้
ว้าว โอ้ ลูกเล่น
อืม
ไอกระดาษเขาก็จะเป็นรูปกระต่าย
อืม
เหมาะนะ สะสมดี มาดูกันเลย สภาพเป็นยังไง โอ้ มีเชือกแถมนะครับ ฝั่งนี้เป็น <laughs> สีน้ำเงิน เอ้ย มีลูกเล่นนะเนี่ย อันนี้สวยนะเนี่ยนี่น้ำเงิน
อืม
อีกฝั่งหนึ่ง
สีแดง
สีแดง ข้างหน้าแดง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอีกคู่หนึ่งดีกว่า หยิบมาสองคู่ ปึ๊บ
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั๊วะ นะ ใส่กล่องฮะ ปึ๊บ เรียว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  ปึ๊บ อ่ะ คู่นี้ ก็คือด้านข้าง อันนี้เขาเรียกสวูปใช่ไหม
ใช่
สวูปอีกข้างเป็นข้างในเนี่ย ข้างในที่เราใส่เป็นสีน้ำเงิน อีกด้านนอกก็เป็นสีแดง ลิ้น
นกกระต่าย
สีแดงเหมือนเป็นกระต่ายอะเนาะสีก็เน้นกระต่าย
อืม
เชือกมันมีสีเชือกก็จะออกสีขาวสีครีมครีม
เป็นภาพ
แล้วอันนี้เขาใส่เขาเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่
ด้านใน insole ใช่ไหม เป็นรูปกระต่าย
อืม
ใส่ได้ปะเนี่ย รูปกระต่ายเห็นไหม
เออน่ารัก
เห็นอยู่นะ
กระต่ายอ้วนอยู่อืม
ดูด้านข้างสวย เนี่ย สวยมาก อันนี้สวย ขาวไหมขาวครับ เป็นแบบว่าแต่ตรงกลางจะเป็นสีเทาๆ เหมือนแบบผิวกระต่าย
อืม
เทาๆ ผิวหยาบ เป็นอะไรนะ หนังกลับ
ใช่ แต่
หนังกลับ อันนี้มันเหมือนไม่ใช่อัน
กำมาอีปะ
ไอสีขาว สีขาวก็เป็นแบบไม่ใช่หนังกลับ เป็นขาวธรรมดาเนี่ยครับ
หนังธรรมดา
แต่เนียน แต่งานเนียนเลย แล้วตรงกลางนี้จะขึ้นว่า 2023 เห็นไหม 2023 2023 ตรงข้างๆนี้ก็จะเป็นกระต่าย มีลูกเล่นอยู่ ส่วนพื้น ก็พื้น อุ้ย 2011 2021 2023 โอ้
2020
มีรายละเอียดนะเนี่ย
อืม สวย
สวยดีอ่ะ ใส่ได้ป่ะเนี่ย แล้วก็ยังไงอ่ะ เชือกได้ข้างในตรงนี้ของเขา แดง
การเก็บ
แดงเนี่ยเป็นด้ายแดง
เย็บ เย็บ
มีลูกเล่น มีไอ้นี่อีกนะ ข้างหลัง งานเข้าแล้ว สีติดนะเนี่ย ข้างหลังเนี่ย แล้วของลูกค้าผมด้วย
อืม
สีติดอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อยากใส่อ่ะ ใส่ได้ปะ
QC Nike
QC Nike อะไรวะ
เรื่องปกติ
ใส่ไม่ได้หรอก 8.5 แต่ดีเทลสวยครับ น่าเก็บ ตอนนี้ก็น่าจะราคาก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ดูดิ
พร้อมเป็นปีต่อปีของเขาเป็นปีกระต่ายของเขา
ปีต่อปีต่อของเขาเนี่ย กระต่าย สวย ผมก็ชอบนะเนี่ย ดีเทล สวยครับ คู่นี้น่าเก็บครับ สุดยอด กล่องก็สวย กล่องก็นี่ เห็นนะ
กระต่าย
กล่องข้างในนี่เขาก็สวย เยี่ยม
เป็นคนกระต่าย
ก็รีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็คือยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำ EP ต่อไป <laughs> เมียบังคับใช่ แล้วก็แชร์ข้อไอเรื่องของกลุ่มหน่อยนิดนึงนะครับ ก็คือการซื้อขายกันเนี่ย ก็คือระมัดระวังกันหน่อย เวลาจะดู เวลาจะซื้อจะขายเงี้ย ดูนิดนึง ดูโปรไฟล์ ดูเฟซเขา ดูอะไรอย่างเงี้ย เช็คให้ละเอียด เช็คให้ละเอียดก่อนที่จะซื้อ ไม่ใช่ว่าหวังจะของถูกกัน ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ว่าวแล้วก็ไป